สิบ ช่องทางการติดต่อติดตามข่าวสารกับ PEA เทคโนโลยีการสื่อสารก้าวไกลเท่าไหร่ PEA ก็ก้าวไกลไม่แพ้กัน โดยช่องทางการสื่อสารกับ PEA ถึง สิบ ช่องทาง หนึ่ง โทรศัพท์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง สอง แฟกซ์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า สี่ แปด ห้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง สาม เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สี่ อีเมล หนึ่งหนึ่งสองเก้า แอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ห้า Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เฟซบุ๊ก หก Twitter ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ทวิตเตอร์ เจ็ด Instagram ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อินสตาแกรม แปด YouTube ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ยูทูบ เก้า สายด่วน หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Call Center สิบ PEA Mobile App โดยมีทั้ง iOS และ Android เหตุที่พบบ่อยในการติดต่อกับทางสายด่วน หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Call Center แจ้งเหตุไฟดับ ไฟฟ้าขัดข้อง ไฟตก ก่อนที่คุณจะโทรแจ้งเหตุขัดข้องของคุณ ควรเตรียมข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง หมายเลข สิบสอง หลักจากใบแจ้งหนี้ สอง ชื่อนามสกุล สาม หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ สี่ วันและเวลาที่ไฟฟ้าดับ ห้า ลักษณะของไฟดับ หลายหลังหรือหลังเดียว หก สาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้ไฟฟ้าดับ